ไอ้เชี่ยนนท์
เออว่างๆมาเจอกันหน่อยดิ
ได้ดิวะ ว่าแต่มึงมีปัญหาอะไรปะเนี่ย
กูฝากชวนไอ้วินด้วยดิ
เฟิร์น ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องแกเรื่องหนึ่งได้ไหม
ขายออกจนได้นะแก
สวัสดีครับทุกคน พอดีวันนี้ผมมารับเฟิร์นครับ
เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ
เมื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก และจิตใจ ชั่วนิรันดร์
คลิกรูปซ้ายล่างเพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิวและอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ